สูทคือคำที่เอาไว้ใช้เรียกเสื้อแจ็คเก็ตและกางเกงที่ทำมาจากผ้าผืนเดียวกัน ที่เมื่อครั้งอดีตก็มักจะถูกสวมใส่ด้วยกันอยู่เสมอ แต่ท่ามกลางบริบทในปัจจุบันก็มีบุรุษจำนวนไม่น้อยที่ได้นำแจ็คเก็ตและกางเกงของสูทแยกออกจากกัน และนำมาสวมใส่เป็นเครื่องแต่งกายชิ้นเดียวๆทำให้ในวิดีโอนี้ทาง The Decorum จึงอยากจะมาพูดถึง Spezzato ศิลปะของการแยกสูท โดยแรกเริ่มเดิมที สูทคือเครื่องแต่งกายที่มีความลำลองที่สูงมากในตอนที่มันถูกประดิษฐ์ขึ้นมา โดยมันเป็นเครื่องแต่งกายที่บุรุษไว้สวมใส่ในย่านชนบทในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และค่อยๆ เริ่มได้รับความนิยมในการสวมใส่ในย่านตัวเมืองในช่วงต้นศตวรรษที่ 10 จนได้กลายเป็นเครื่องแต่งกายสำหรับบุรุษทุกคนมาหลายทศวรรษ แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป บางคนก็เริ่มที่จะสวมใส่สิ่งที่เรียกว่า odd jacket และ odd trousers หรือก็คือแจ็คเก็ตและกางเกงที่ถูกตัดขึ้นมาแบบชิ้นเดี่ยวๆ ไม่ได้มีการเข้าคู่เหมือนกับสูททำให้garment จำพวกนี้จะมีความยืดหยุ่นในการ styling ที่มากกว่าการใส่สูททั้งตัว ซึ่งก็เป็นตรงจุดนี้เองที่ทำให้บุรุษหลายคนโดยเฉพาะฝั่งอิตาลี เกิดการตั้งคำถามว่าถ้าหากแจ็คเก็ตและกางเกงสามารถสวมใส่แบบแยกชิ้นได้ แล้วทำไมเราถึงไม่เอาสูทมาจับแยกชิ้น แล้วนำแจ็คเก็ตและกางเกงมาลองใส่แยกดูคำในภาษาอิตาลีอย่าง spezzato ที่แปลว่าการแยกชิ้นส่วนก็กำเนิดขึ้นในแวดวง sartorial ซึ่งแนวคิดนี้ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ฝั่งที่เห็นด้วยก็มองว่ามันเป็นการเพิ่มแนวทางการ styling ใหม่ๆ และเพิ่มโอกาสในการสวมสูทตัวนั้นให้มากขึ้น ผ่านการใส่แยกชิ้น ส่วนฝั่งที่เห็นด้วยก็มองว่าแจ็คเก็ตและกางเกงที่ถูกตัดเข้าคู่เป็นสูทจะต้องใส่คู่กัน เอามาแยกชิ้นแบบนี้มันผิดธรรมชาติและขนบธรรมเนียม ดังนั้นแนวทางที่พวกเรา The Decorum อยากจะแนะนำสำหรับประเด็นนี้ก็คือ ให้ดูถึงความเหมาะสมของชนิดผ้า หากแจ็คเก็ตและกางเกงที่เข้าคู่กันนั้นมีเนื้อผ้าที่ละเอียดและมีความเงา การนำมาใส่แยกก็อาจทำได้โดยยาก แต่หากมันทำมาจากผ้าขวัญใจคนเมืองร้อนอย่างเช่น High Twist Wool ลินิน หรือว่า seersucker อาจจะนำทั้งแจ็คเก็ตและกางเกงมาใส่แยกชิ้น ก็สามารถทำได้โดยสะดวกครับ